Chatpang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าในระบบ chatbot ของ Chatpang กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของแฟนเพจ Facebook นะคะ เมื่อพี่ๆนะคะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว และได้ทำการเชื่อม Facebook และเชื่อมเพจของเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการตั้งค่าก็คือพี่ๆนะคะสามารถคลิกเข้าไปที่ปุ่มเข้าใช้งาน chatbot นะคะ ปุ่มนี้นะคะจะมีอยู่ 2 ที่ด้วยกันก็คือด้านหลังเพจของเราแบบนี้นะคะ หรือตรงเมนูด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ปุ่มที่ 2 สามารถเลือกคลิกได้เลยนะคะ ถ้าคลิกเข้าไปก็จะเข้าไปในการตั้งค่า chatbot เหมือนกันเลยนะคะเมื่อเราเข้ามาในหน้าระบบแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นเอาไว้ให้นะคะ ตัวระบบ Chatpang ของเรานะคะ ในแฟนเพจ Facebook จะมีฟังก์ชันตามนี้เลยนะคะ ก็คือกล่องข้อความนะคะ กล่องเลือกโพสต์ตอบกลับคอมเมนต์และกล่องตอบกลับคอมเมนต์นะคะ ในการสร้างข้อความในระบบ Chatpang นะคะ ตรงนี้สามารถใส่ได้ทั้งข้อความ รูปภาพ Flex Message นะคะ แล้วก็ Quick Reply ส่วนการตอบกลับตาม keyword นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการสร้าง keyword เพื่อเชื่อมต่อกับกล่องข้อความของเรานะคะ เวลาที่ลูกค้าพิมพ์ keyword เข้ามาตรงตามที่เราดักเอาไว้เนี่ย ตัวข้อความตอบกลับก็จะตอบกลับไปให้อัตโนมัตินะคะ ส่วนไอคอนปุ่มแบบนี้นะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับกดบันทึกนะคะ ไอคอนพวกนี้นะคะสามารถกดได้ที่ด้านขวามือตรงนี้เลยนะคะ เรามาดูวิธีการตั้งค่ากันดีกว่าค่ะ การตั้งค่านะคะ ตรงนี้หนูจะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ช่องทางที่ลูกค้าจะสามารถติดต่อเราได้นะคะ ก็คือการที่ลูกค้านะคะ ทักเพจของเราเข้ามาโดยตรงนะคะ โดยคลิกปุ่มส่งข้อความหน้าเพจของเรา และการที่ลูกค้านะคะคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเรา และระบบดึงเข้ามาในช่องแชทเพจให้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อความต้อนรับกันก่อนเลยนะคะ เมื่อลูกค้านะคะ คลิกปุ่มส่งข้อความจากหน้าเพจโดยตรงเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ ตรงนี้พี่ๆต้องการจะตอบกลับลูกค้าไปว่าอะไร ต้องการจะใช้เป็นข้อความต้อนรับแบบไหนนะคะ พี่ๆสามารถสร้างกล่องข้อความของเราได้เลย โดยคลิกไปที่ช่องตรงนี้นะคะ คลิกซ้ายค้างค่ะ เขาจะมีเส้นออกมาแบบนี้นะคะ ให้เราเลื่อนออกมาได้เลยค่ะ และปล่อยเมาส์ค่ะ ก็จะมีตัวกล่องข้อความขึ้นให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวกล่องข้อความนะคะ ให้เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งในกล่องนะคะ จะเป็นการแก้ไขข้อความในกล่องนี้นะคะ อย่างที่หนูแจ้งไปข้างต้นเลย สามารถใส่ได้ทั้งข้อความรูปภาพ แล้วก็ Flex Message แล้วก็ Quick Reply นะคะ อันนี้เดี๋ยวหนูจะมายกตัวอย่างให้ดูนะคะ bubble แรกนะคะ หนูจะใส่เป็นรูปภาพก่อนค่ะ เราก็คลิกที่ไอคอนรูปภาพนะคะ เพื่อเปิด bubble ขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่เพิ่มรูปนะคะ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการลงไปได้เลยนี่ก็จะเป็นการใส่รูปภาพนะคะ ต่อไปนะคะ หนูจะเลือกเป็นการใส่ bubble ข้อความนะคะ เราก็คลิกเพิ่ม bubble ข้อความตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีกล่องข้อความมาแบบนี้นะคะ พี่ๆก็สามารถกรอกข้อความที่เราต้องการลงไปได้เลย ตรงนี้หนูก็ได้เตรียมข้อความมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ว่ากล่องข้อความพอเราเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะมีให้เพิ่มปุ่มข้อความตรงนี้นะคะ ปุ่มกดตรงนี้นะคะจะใช้ในกรณีที่ให้ลูกค้านะคะ คลิกปุ่มนะคะ เพื่อที่บางทีเนี่ยอาจจะไม่ต้องดัก keyword ทุกอย่างก็ได้ ก็ให้ลูกค้าคลิกปุ่มเข้ามาเขาก็จะได้รับข้อมูลที่เขาต้องการแล้วอย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะหนูก็จะเพิ่มปุ่มลงไปด้วยนะคะเราก็คลิกซ้าย1ครั้งที่ปุ่มนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกซ้าย1ครั้งตรงเลือกประเภทปุ่ม เขาจะมีประเภทปุ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ ประเภทปุ่มนะคะมีอยู่2ประเภทก็คือประเภทข้อความและประเภทลิงก์นะคะ ตัวประเภทข้อความนะคะ เมื่อเราสร้างปุ่มที่เป็นประเภทข้อความลงไปแล้ว เมื่อลูกค้าคลิกปุ่มนี้นะคะ จะเป็นการตอบกลับข้อความไปหาลูกค้านั่นเอง และตัวปุ่มประเภทลิงก์นะคะ เมื่อลูกค้าคลิกที่ปุ่มประเภทลิงก์นะคะ ตรงนี้จะเป็นการพาลูกค้านะคะ ไปยังลิงก์เว็บไซต์ที่เราใส่เข้าไปนะคะ หน้าตาการเซตค่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เขาจะมีให้ใส่ชื่อปุ่มตรงนี้ แล้วก็ใส่ลิงก์ที่ต้องการให้ลูกค้าคลิกเข้าไปในหน้าระบบได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้หนูจะเลือกเป็นประเภทปุ่มข้อความนะคะ เพราะฉะนั้นเรากดประเภทปุ่มข้อความมาแล้ว เราก็สามารถกรอกชื่อปุ่มที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่หนูจะสร้างเป็นปุ่มสนใจชุดเซตนะคะ เมื่อเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดกากบาทออกได้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวหนูจะเพิ่มขึ้นมาอีก1กล่องข้อความนะคะ นี่จะเป็นการยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ พี่ๆก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามธุรกิจของพี่ๆเลยนะคะ ตัวปุ่มตรงนี้นะคะจะสามารถเพิ่มได้สูงสุด 3 ปุ่มนะคะ ต่อ1 bubble หรือว่า 1 ชุดข้อความแบบนี้นะคะ ร้านของเรานะคะจะขายเป็นคีย์บอร์ดเมาส์นะคะ แล้วก็หูฟัง เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะแยกประเภทสินค้านะคะ โดยการใช้ปุ่มข้อความตรงนี้เพื่อให้ลูกค้าสามารถดูสินค้าเราได้ง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้หนูก็สร้างปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 3 ปุ่มแยกประเภทไปเลยนะคะ เป็นปุ่มคีย์บอร์ด ปุ่มเมาส์ แล้วก็ปุ่ม headphone นะคะ หรือว่าหูฟัง แต่ว่านะคะ ตรงนี้หนูจะเพิ่มปุ่ม Quick Reply เข้าไปด้วยค่ะ เพื่อให้มันโชว์เป็นปุ่มลอยๆ อยู่ด้านล่างในหน้าแชทนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ กรอกชื่อปุ่มลงไปได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อความหลักของเรานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นข้อความหลักของเราเลยนะคะ แต่พอเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ่มกดในแต่ละปุ่มนะคะ มันก็จะต้องมีข้อความตอบกลับตามปุ่มของมันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ระบบเขาจะขึ้นสีแดงแบบนี้ก็คือเรายังไม่สามารถใช้งานได้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งข้อความตอบกลับของปุ่มพวกนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการสร้างข้อความตอบกลับของปุ่มพวกนี้นะคะ ให้พี่ๆสังเกตที่ช่องกลมๆด้านหลังปุ่มนะคะทำเหมือนกันกับตอนที่เราลากเส้นเลยค่ะ ก็คลิกค้างนะคะ แล้วก็ลากเส้นออกมาแบบนี้ ให้มันเป็นกล่องเฉพาะการตอบกลับของปุ่มนี้นะคะ เมื่อเราได้กล่องแล้วเราก็ใส่ข้อมูลที่เราต้องการจะตอบกลับลงไปได้เลย ในกล่องนี้นะคะ หนูจะยกตัวอย่างเป็น Flex Message ให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ เมื่อเรากด Flex Message ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ทางระบบของเรานะคะ จะมี Flex Message สำเร็จรูปเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสามารถใส่ตัวรูปภาพหัวข้อนะคะ รายละเอียดแล้วก็ปุ่มกดได้ด้วยนะคะ ใน1 Bubble นะคะ Bubble ตรงนี้นะคะ จะสามารถเพิ่ม Flex Message ได้แค่1 Flex Message นะคะ และใน1 Flex Message นะคะ สามารถเพิ่มรูปภาพนะคะ ได้สูงสุดถึง 10 รูปภาพค่ะ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถใส่ข้อมูลลงไปได้เลยนะคะ การใส่รูปนะคะ ก็คลิกซ้าย1ครั้งในช่องนี้นะคะ ตรงแก้ไขรูป แล้วเราก็ใส่รูปที่เราต้องการลงไปได้เลย ส่วนตรงนี้จะเป็นการใส่หัวข้อนะคะ เราจะมี preview ให้ดูอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะคะ เราก็ใส่หัวข้อของเราลงไปได้เลยค่ะ และช่องรายละเอียดตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดพี่ๆต้องการเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถใส่รายละเอียดในช่องนี้ได้เลยนะคะ ช่องรายละเอียดตรงนี้นะคะอาจจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราต้องการจะบอกกับลูกค้านะคะ แล้วก็หนูจะเพิ่มปุ่มลงไปด้วยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการที่จะสั่งเซตนี้นะคะ ลูกค้าจะได้สามารถคลิกปุ่มตรงนี้เพื่อสั่งซื้อได้นะคะ เราก็จะเพิ่มเป็นตัวปุ่มข้อความแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราอาจจะกรอกชื่อปุ่มลงไปนะคะ ว่าสั่งซื้อนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ1 template นะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตตัดคลิปวิดีโอนะคะ ไปตอนที่เราเพิ่มรูปภาพของตัว Flex Message เข้ามาเยอะๆแล้วเลยนะคะ ตรงนี้นะคะหนูก็ได้ทำการเพิ่มตัว Flex Message เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Flex Message ที่เป็นรูปภาพเลื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ หนูจะเพิ่มเข้าไปทั้งหมด 10 รูปภาพนะคะ การจัดวางนะคะ หนูแนะนำว่าให้จัดวางเป็นกลุ่มๆนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้ามาแก้ไขนะคะ เราจะได้ไม่สับสนด้วยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวหนูก็จะเอาตัว Flex Message ขึ้นไปไว้ข้างบนหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเว้นที่เอาไว้ให้ใส่ตัวกล่องข้อความตอบกลับของแต่ละรูปภาพด้วยนะคะ เรามายกตัวอย่างอันแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ อันแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนนี้นะคะ เขาสนใจชุดเซตนะคะ แล้วเขาคลิกที่ปุ่มนี้เข้ามา ก็จะเป็นตัว Flex Message ของชุดเซตต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าสามารถเลื่อนดูได้เลย ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมานั่งรอเราตอบด้วยนะคะ พอเราสร้าง Flex Message เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หนูจะเพิ่มปุ่ม Quick Reply เข้าไปด้วยนะคะ จะเพิ่มเป็นปุ่ม Quick Reply ที่ใช้สำหรับลูกค้านะคะ ไม่อยากจะซื้อเป็นเซตแล้ว เขาอยากจะได้เป็นแค่หูฟังอย่างเดียว หรือคีย์บอร์ดอย่างเดียว หรือว่าเมาส์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยลูกค้าเขากดมาแล้ว มันก็มีแค่ชุดเซตให้ลูกค้าดูใช่ไหมคะ อันนี้หนูก็จะสร้างเป็นปุ่มสำหรับกลับไปข้อความหลักของเรานะคะ ก็คือข้อความนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะ เขาสามารถเลือกคลิกคีย์บอร์ด เมาส์ แล้วก็ headphone เฉพาะสินค้าที่เขาอยากได้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อปุ่มลงไปได้เลย ก็จะตั้งเป็นปุ่มดูสินค้าทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มสำหรับกลับมาดูตัวข้อความนี้ของเราเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถลากปุ่มนี้นะคะ แล้วมาใส่ในช่องของ bubble นี้ได้เลยนะคะ เรามาดูการสร้างข้อความตอบกลับของแต่ละปุ่มในรูปภาพของ Flex Message กันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะตอบกลับเป็นตัวสเปคของเซตนั้นๆไปนะคะ การตอบกลับของปุ่มสั่งซื้อตรงนี้พี่ๆอาจจะใส่เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สรุปยอดพร้อมส่งเลขบัญชีให้กับลูกค้าเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อลูกค้าเขาสนใจแล้วเขากดสั่งซื้อกับเรานะคะ ตรงนี้มันก็จะมีโอกาสที่จะปิดการขายได้ง่ายขึ้น แล้วก็เร็วกว่าเดิมได้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอทางแอดมินตอบด้วยนะคะ บางทีกว่าแอดมินจะตอบก็ ลูกค้าอาจจะหมดความสนใจไปแล้วก็ได้ค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ลากปุ่มออกมาให้มันมีกล่องข้อความขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้อความที่เราต้องการลงไปได้เลยค่ะ อันนี้หนูก็จะใส่เป็นรายละเอียดของตัวเซตนี้ก่อนนะคะ พอเราใส่รายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ หนูจะเพิ่มเป็นเลขบัญชีลงไปให้ด้วยนะคะ เผื่อในกรณีที่ลูกค้าเขาต้องการที่จะโอนเลยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็จะสามารถโอนได้เลย พอเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะหนูจะเพิ่มปุ่มที่เอาไว้แจ้งโอนลงไปด้วยนะคะ ในกรณีที่ถ้าลูกค้าโอนแล้วนะคะ ก็ให้คลิกปุ่มนี้เลย พอลูกค้าคลิกปุ่มนี้ก็จะเป็นการตอบกลับในการขอที่อยู่ของลูกค้าต่างๆ นานาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่หนูจะเพิ่มเข้าไปนะคะ ตรงนี้หนูจะเพิ่มเป็นปุ่ม Quick Reply นะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถกลับไปหน้าหลักได้เหมือนกันนะคะ ในกรณีที่เขาเนี่ยไม่ต้องการเซตนี้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้หนูจะดึงไปในหน้านี้นะคะ หน้าให้เขาเลือกก็จะใส่ชื่อปุ่มเป็นปุ่มเมนูก่อนหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลากจากปุ่มเมนูก่อนหน้านะคะ ขึ้นมาตรงนี้เลย ในกรณีที่เขาไม่ต้องการเป็นเซตนี้นะคะ เขาอยากจะดูเซตอื่น ก็กดที่ปุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นการตอบกลับเป็นตัว Flex Message แบบเดิมนะคะ ที่จะเป็นหลาย ๆ เซตแบบนี้ให้ลูกค้าเลือกใหม่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้านะคะ เขาต้องการเป็นเซตนี้แล้วนะคะ ทางลูกค้านะคะได้โอนเงินเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำตรงปุ่มแจ้งโอนตรงนี้กันค่ะ ลากออกมานะคะ เพิ่มกล่องข้อความในการตอบกลับนะคะ ตรงนี้หนูจะเซตข้อความในการขอที่อยู่ของลูกค้านะคะ ก็จะเป็น bubble สำหรับให้ลูกค้าแจ้งที่อยู่นะคะ แต่ว่าหนูจะเพิ่มเข้าไปอีก1 bubble นะคะ อาจจะเป็นในกรณีที่ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะนำ chatbot ไปใช้แบบ 100% เลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีข้อความปิดท้ายบอกเขาด้วยนะคะ ว่าให้ลูกค้าเนี่ยรอแอดมินเข้ามาตอบสักครู่หนึ่งนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ1 flow ของเรานะคะ เดี๋ยวตรงนี้หนูจะอธิบายให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเมื่อลูกค้านะคะทักเข้ามาในหน้าเพจของเราเป็นครั้งแรกนะคะ ตัวข้อความต้อนรับนะคะ จะส่งเป็นข้อความนี้ไปหาลูกค้าเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะสนใจเป็นชุดเซตนะคะ พอลูกค้าคลิกที่ปุ่มนี้แล้วนะคะ ตัวข้อความของชุดเซตตรงนี้นะคะ ทั้งหมดก็จะตอบกลับไปหาลูกค้านะคะ และถ้าหากว่าลูกค้านะคะเลือกเป็นเซตนี้นะคะ ลูกค้ากดสั่งซื้อนะคะ ก็จะเด้งเป็นข้อความตอบกลับแบบนี้เลยนะคะ อาจจะเป็นการสรุปยอดเซตนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ พร้อมรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ช่องทางการชำระเงินนะคะ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ ไม่อยากที่จะซื้อชุดเซตแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกปุ่มดูสินค้าทั้งหมดที่เป็นปุ่ม Quick Reply ตรงนี้เพื่อกลับไปหน้าหลักเหมือนเดิมได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่สินค้าใหม่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่เขาสนใจแล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดเขาโอนชำระเงินเรียบร้อยแล้ว แจ้งสลิปกับเราแล้วนะคะ ลูกค้าคลิกแจ้งโอนตรงนี้นะคะ จะมีการตอบกลับข้อความไปหาลูกค้าแบบนี้นะคะ จะเป็นการให้ลูกค้านะคะ ส่งที่อยู่ให้กับเรานะคะ แล้วก็มีปิดท้ายว่ากรุณารอแอดมินตรวจสอบสักครู่นะคะ ในกรณีที่พี่ๆนะคะ ยังไม่สะดวกเข้ามาตรวจสอบ ตรงนี้ก็จะได้บอกกับทางลูกค้านะคะ ว่าเราเนี่ยกำลังตรวจสอบให้อยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการสร้าง flow ที่สามารถปิดการขายให้กับพี่ๆได้แบบ 100% เลยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อเองได้เลย พี่ๆก็แค่มารับยอดกับทางลูกค้านะคะ แล้วก็จัดส่งสินค้าให้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่เราเนี่ยเซตในส่วนของชุดอื่นๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะหนูก็ได้ทำการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นการสรุปยอดของแต่ละเซตนะคะ และในส่วนของการแจ้งโอนตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ตอบกลับเป็นข้อความเดียวกันหมดนะคะ ในการแจ้งโอน เพราะว่ามันจะเป็นการให้ลูกค้าแจ้งที่อยู่เข้ามานะคะ แล้วก็กรุณารอแอดมินตรวจสอบสักครู่แบบนี้ เราก็สามารถคลิกลากปุ่มแจ้งโอนตรงนี้นะคะ มาต่อในช่องนี้ได้เลย ให้มันตอบกลับเป็นข้อความเดียวกัน ตรงนี้พี่ๆจะได้ไม่ต้องสร้างใหม่หลายๆ bubble นะคะ สามารถลากโยงมาแบบนี้ได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ส่วนเมนูก่อนหน้านะคะ เหมือนกันค่ะ สามารถลากไปโยงตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัว Flex Message เราก็โยงไปยัง Flex Message ของตัวชุดเซตได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อาจจะดูเหมือนว่าเส้นมันจะเยอะไปหน่อยนะคะ แต่รับรองว่าง่ายต่อการใช้งานของลูกค้าแน่นอน ตรงนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปตั้งในส่วนของปุ่มคีย์บอร์ดเมาส์แล้วก็ headphone เหมือนกันนะคะ อันนี้คุณจะตั้งเหมือนกันกับตรงนี้เลย ตอนนี้หนูก็ได้ทำการสร้าง flow ของสินค้าทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น flow สำหรับชุดเซตนะคะ ที่เราเซตเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ส่วนที่เซตเพิ่มขึ้นมานะคะ จะเป็น flow สำหรับตัวคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ตัวเมาส์และหูฟังนะคะ จะสังเกตนะคะว่าหนูจะมีปุ่ม Quick Reply ให้กลับไปเมนูก่อนหน้าทุกอันเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางทีนะคะ อาจจะเผลอกดเข้ามาใน flow นี้นะคะ แล้วยังไม่ต้องการก็ได้ ก็ให้เขากลับไปที่เมนูก่อนหน้านะคะ ให้เขาเลือกใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อง่ายต่อการใช้งานด้วย อาจจะมีขั้นตอนการโยงเยอะนิดหน่อยนะคะ ในการตั้งค่าครั้งแรก แต่ว่าการตั้งค่าตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของการตอบกลับคอมเมนต์พร้อมดึงเข้า inbox กันนะคะ การตอบกลับคอมเมนต์นะคะ เขาจะมี bubble ตรงนี้ขึ้นมาให้ตั้งแต่แรกที่เราเริ่มสร้างเลยนะคะ ในกล่องตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นกล่องสีม่วงๆแบบนี้เขียนว่าตอบกลับคอมเมนต์เริ่มต้น กล่องนี้นะคะใช้ในกรณีที่พี่ๆนะคะ อยากจะให้ตัวระบบ chatbot ของเราตอบกลับทุกคอมเมนต์ทุกโพสต์ ก็สามารถมาเซตตัวข้อความเอาไว้ในกล่องนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวหนูก็จะเซตเป็นให้แอดมินนะคะ ขออนุญาตแจ้งรายละเอียดเข้ามาในช่องแชท เพราะว่าพอเราตอบคอมเมนต์แล้วเราจะดึงลูกค้าเข้ามาใน inbox ให้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากใส่อีโมจินะคะ พี่ๆก็สามารถคลิกขวา1ครั้งนะคะ แล้วก็คลิกไปที่อีโมจิตรงนี้นะคะ ก็จะมีอีโมจิให้เราเลือกใส่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เขาจะมีฟีเจอร์เล็กๆอยู่3ฟีเจอร์ ก็คือถูกใจคอมเมนต์นะคะ ตัวถูกใจคอมเมนต์เนี่ย ตรงนี้พอระบบเขาตอบกลับคอมเมนต์ให้แล้ว เขาจะถูกใจคอมเมนต์ให้อัตโนมัติทุกคอมเมนต์เลย อันนี้หนูก็จะเปิดเอาไว้นะคะ ส่วนไม่ตอบซ้ำคนเดิมในที่นี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ระบบค่าเริ่มต้นเขาจะตอบทุกคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่ แต่ว่าถ้าเกิดพี่ๆนะคะ กดเปิดใช้งานไม่ตอบซ้ำคนเดิม ก็คือสมมุติว่านาย A นะคะ เขามาคอมเมนต์โพสต์ที่ 1 แล้ว แล้วไปคอมเมนต์ในโพสต์ที่ 2 ต่ออีก ตรงนี้ระบบจะนับเป็นคนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเปิดการใช้งานไว้ตัวนี้นะคะ ระบบจะไม่ตอบกลับนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ตอบทุกคอมเมนต์เลย ก็ปิดการใช้งานให้มันเป็นค่าเริ่มต้นของระบบเอาไว้ได้เลยนะคะ ตรงนี้หนูก็จะปิดเอาไว้นะคะ ส่วนฟีเจอร์ซ่อนคอมเมนต์นะคะ เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยซ่อนคอมเมนต์ของเรานะคะ ในใต้โพสต์ เพื่อป้องกันการโดนแย่งลูกค้าจากคู่แข่งได้นะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆเลยว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะคะ หนูก็ขออนุญาตปิดเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ เรามาตั้งข้อความที่เราจะดึงลูกค้าเข้ามาใน inbox กันนะคะ จะอยู่ในช่องนี้เลย เมื่อเราดึงลูกค้าเข้ามาใน inbox แล้ว พี่ๆอยากจะใส่ข้อความว่าอะไร พี่ๆก็สามารถสร้างข้อความได้ตามใจพี่ๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่เรานะคะ อยากจะให้มันตอบกลับเหมือนกับลูกค้าที่เขาทักเข้ามาจากหน้าเพจนะคะ เหมือนข้อความต้อนรับตัวนี้ หนูแนะนำนะคะ ให้เซตเป็น keyword เอาไว้ค่ะ เพราะว่าค่าเริ่มต้นเขาจะมาเป็น 2 กล่องแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะไม่สามารถแยกจากกันได้ เพราะฉะนั้นนะคะ หนูมี trick มาก็คือ อันนี้เราอาจจะใส่ข้อความไป สนใจสั่งซื้อสินค้า พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลย ก็คือให้ลูกค้าเขาพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วที่นี้นะคะเราก็มาสร้าง keyword นะคะ ในส่วนของคำว่าสนใจเพื่อที่จะให้ตัวระบบนะคะ มันสามารถตอบกลับตาม keyword ได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูนะคะ อันนี้เราก็เพิ่มตัวกล่อง keyword ขึ้นมาได้เลยนะคะ จะอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะคะ กล่อง keyword ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวกล่องสีแดง พี่ๆสามารถพิมพ์ keyword ที่เราต้องการจะดักนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ ตรงนี้หนูก็จะกันเหนียวเอาไว้ด้วยนะคะ ให้พิมพ์คำว่าสนไปด้วย แล้วก็การที่เราพิมพ์ keyword เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด enter ก่อน1ครั้งนะคะ ให้มันขึ้นเป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ ถึงจะพิมพ์คำต่อไปได้นะคะ แล้วก็คำว่าสนใจด้วยนะคะ แบบนี้ เมื่อลูกค้านะคะ พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ หรือคำว่าสนเข้ามานะคะ แบบนี้แบบตาม keyword ที่เราเซตเอาไว้นะคะ แบบนี้เลย ตรงนี้นะคะ หนูจะให้ตัวระบบนะคะ ตอบกลับเป็นข้อความต้อนรับที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ อันนี้คือข้อความหลักของเรา หนูจะให้ระบบนะคะ ตอบกลับเป็นข้อความต้อนรับแบบนี้ค่ะ เราก็ลากเข้าไปในข้อความต้อนรับของเราได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเราแล้วโดนดึงเข้ามาใน inbox นะคะ ตัวระบบนะคะจะส่งไปหาลูกค้าว่าสนใจสั่งซื้อกรุณาพิมพ์คำว่าสนใจได้เลย พอลูกค้าพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาแล้วนะคะ ตัวระบบเขาก็จะตอบเป็นข้อความต้อนรับแบบนี้ให้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะ ไม่อยากได้เป็นข้อความต้อนรับเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าอยากจะได้เป็นข้อความใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ พี่ๆก็สามารถตั้งค่าข้อความในกล่องนี้ได้เลยนะคะ ว่าอยากจะให้ระบบตอบว่าอะไร อันนี้ก็ที่หนูแนะนำก็คืออยากจะให้มันง่ายต่อการใช้งานด้วย เราจะได้ไม่ต้องตั้งค่าใหม่หลายๆรอบนะคะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ จะเป็นฟังก์ชันสำหรับเลือกโพสต์ในการตอบกลับคอมเมนต์นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นการตอบกลับคอมเมนต์แบบเริ่มต้น เพราะฉะนั้นระบบเขาจะตอบกลับทุกโพสต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดพี่ๆนะคะ อยากจะเฉพาะเจาะจงแค่โพสต์โพสต์เดียวนะคะ พี่ๆสามารถมาดูที่ด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะมีปุ่มเลือกโพสต์ตอบกลับคอมเมนต์ที่จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ให้เราคลิกซ้าย1ครั้งค่ะ จะได้เป็นกล่องสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ภายในกล่องนี้นะคะ ให้เราคลิกซ้าย1ครั้งในกล่อง ก็จะเป็นการเลือกโพสต์ที่เราต้องการจะให้ตัวระบบเนี่ยตอบกลับเฉพาะโพสต์นะคะ พี่ๆก็สามารถคลิกที่ปุ่มเลือกโพสต์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หน้าระบบเขาก็จะขึ้นโพสต์ทั้งหมดในหน้าเพจของเรานะคะ ถ้าพี่ๆเลือกเป็นโพสต์ไหนนะคะ ก็สามารถติ๊กที่หน้าโพสต์นั้นได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราเลือกโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากดยืนยันได้เลยค่ะ โพสต์ที่เราต้องการเนี่ยก็จะมาอยู่ส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆสามารถแก้ไขได้นะคะ หากว่ากดผิดโพสต์นะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มดินสอด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการเลือกโพสต์ใหม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าโพสต์ที่เราทำการเลือกแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นโชว์แล้วนะคะ เพราะว่ามันไปอยู่ในหน้าที่เราเลือกแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการเลือกโพสต์ใหม่ก็กดยกเลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนที่2ตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนสำหรับตั้งค่าข้อความในการตอบกลับคอมเมนต์ของโพสต์นี้นะคะ พี่ๆก็สามารถใส่ข้อความที่ต้องการให้ระบบตอบกลับคอมเมนต์ในโพสต์นี้ได้เลยนะคะส่วนสุดท้ายตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของฟีเจอร์นะคะ ฟีเจอร์ของเราเนี่ยจะมีอยู่3ฟีเจอร์ด้วยกันนะคะ ก็คือฟีเจอร์ถูกใจคอมเมนต์ไม่ตอบซ้ำคนเดิมนะคะ แล้วก็ฟีเจอร์ซ่อนคอมเมนต์นะคะ ตรงนี้หนูก็จะเปิดเป็นถูกใจคอมเมนต์เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วอีก2อันข้างล่างก็จะคงค่าเดิมของระบบเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะให้มันตอบลูกค้าทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่นะคะ แล้วก็ตัวซ่อนคอมเมนต์เนี่ยเราไม่ต้องการให้มันซ่อนคอมเมนต์ เผื่อในกรณีที่ลูกค้าของเรานะคะ อยากจะดูคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ ว่ามีคอมเมนต์คนสนใจเยอะไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าใหม่ๆที่ผ่านมาเห็นได้นะคะ เมื่อเราเลือกโพสต์และเซตข้อความในการตอบกลับคอมเมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของข้อความที่เราจะดึงเข้ามาใน inbox กันค่ะ ก็คลิกซ้าย1ครั้งนะคะ ที่กล่องด้านหลังตรงนี้นะคะ ในส่วนของข้อความที่เราจะส่งไปหาเขานะคะ ตอนที่เราดึงเขาเข้ามาใน inbox ตรงนี้จะสามารถใส่ได้แค่1 bubble เท่านั้นนะคะ สมมุติว่าพี่ๆนะคะ เลือกที่จะใส่เป็นข้อความ ก็คลิก bubble ข้อความขึ้นมาแบบนี้นะคะ และตรงนี้พี่ๆจะสามารถใส่ข้อความได้แค่ bubble เดียวก็คือ 640 ตัวอักษรตรงนี้นะคะ มันจะไม่สามารถเพิ่ม bubble อื่นได้แล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้ทางเฟซเนี่ยเขามีข้อจำกัดมาให้นะคะ หรือถ้าพี่ๆนะคะ อยากจะใส่เป็นรูปภาพ เราก็กดลบกล่องออกไปนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ไอคอนรูปภาพแบบนี้นะคะ ตัวรูปภาพเนี่ยก็จะเพิ่มได้แค่1รูปภาพเท่านั้นนะคะ ส่วน Quick Reply เนี่ยก็ยังเพิ่มได้เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะใส่เป็น Flex Message นะคะ เราก็เลือก Flex Message ตรงนี้ได้เลย ตัว Flex Message ตรงนี้นะคะ สามารถเพิ่มรูปได้ถึง 10 รูปเลยนะคะ แล้วก็ Quick Reply ก็ยังสามารถใส่ได้เหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้นะคะเรายกตัวอย่างในการตอบกลับเป็น keyword ไปแล้วนะคะ ว่าให้ลูกค้าเนี่ยเขาพิมพ์สนใจเข้ามา เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ หนูจะยกตัวอย่างเป็นการกดปุ่มค่ะ ให้ลูกค้ากดปุ่มเข้ามานะคะ ไม่ต้องพิมพ์ตาม keyword ของเรา ตรงนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับพี่ๆ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ หนูก็จะเลือกเป็น bubble ข้อความตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วหนูก็จะใส่ข้อความไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะหนูก็จะเซตเป็นสนใจรับโปรโมชั่นชุดเซตสีชมพูนะคะ ให้คลิกที่ปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็ทำการเพิ่มปุ่มข้อความตรงนี้ค่ะ คลิกซ้าย1ครั้งนะคะ ที่เพิ่มปุ่ม เสร็จแล้วให้เราคลิกซ้ายอีก1ครั้งในเลือกประเภทปุ่มตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีประเภทปุ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะเลือกใช้เป็นประเภทข้อความนะคะ และกรอกชื่อปุ่มไปค่ะ ตรงนี้นะคะเราอาจจะตั้งชื่อปุ่มตามที่พี่ๆต้องการได้เลยนะคะ อาจจะเป็นรับโปรหรือปุ่มสั่งซื้อแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าหนูจะเลือกใช้เป็นปุ่มรับโปรนะคะ เราก็พิมพ์ชื่อปุ่มลงไปแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็กดกากบาทออกค่ะ ตรงนี้เขาจะเซฟให้อัตโนมัตินะคะ หรือถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ อยากจะเพิ่ม Quick Reply เข้าไปอีกนะคะ ให้มันเป็นปุ่มเดียวกันกับปุ่มรับโปรก็สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ อันนี้หนูก็จะเพิ่มลงไปอีกหนึ่งปุ่มเหมือนกันนะคะ เป็นปุ่มสำหรับ Quick Reply นะคะ ก็ให้มันขึ้นโชว์ทั้งในตัวข้อความนะคะ แล้วก็เป็นตัวปุ่มที่ลอยๆขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเราเซตข้อความตอบกลับเข้า Inbox เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เรามาเซตข้อความในการตอบกลับเวลาที่ลูกค้าเขาคลิกปุ่มรับโปรกันดีกว่าค่ะ ในการเซตข้อความตอบกลับนะคะ พี่ๆก็สามารถคลิกซ้ายค้างนะคะ ที่กลมๆด้านหลังปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ลากมันออกมาแบบนี้ แล้วปล่อยเมาส์นะคะ มันก็จะเป็นการเพิ่มกล่องข้อความที่เราต้องการจะให้ตอบกลับตัวปุ่มนี้นั่นเองค่ะ พี่ๆอยากจะให้ตอบกลับแบบไหนนะคะ พี่ๆก็สามารถใส่ข้อความลงไปได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าพี่ๆนะคะ อยากจะให้ตอบกลับเป็นการสรุปยอดแบบนี้นะคะ พี่ๆก็สามารถคลิกไปที่กล่องตรงนี้ได้เลยนะคะ คลิกซ้าย1ครั้งให้มันขึ้นเป็นกรอบสีแดงๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีปุ่มอยู่2ปุ่มด้านบนตรงนี้นะคะ ให้คลิกปุ่มแรกค่ะ ปุ่มคัดลอก คลิกซ้าย1ครั้งแล้วเราจะเป็นการคัดลอกตัวกล่องนี้เพิ่มมาอีก1กล่องนะคะ จะเหมือนกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถลากมาไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ในกรณีที่พี่ๆเนี่ยไม่อยากทำกล่องใหม่นะคะ ส่วนกล่องที่เราไม่ใช้แบบนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกปุ่มที่2ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มถังขยะนะคะสำหรับลบกล่องออก เราก็คลิกซ้าย1ครั้งที่ปุ่มลบตรงนี้มันก็จะเป็นการลบกล่องออกไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ลากมา แบบนี้เลยนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆนะคะ ไม่อยากคัดลอกกล่องอันนี้มา เพราะว่ามันอาจจะดูแบบเยอะเกินไปใช่ไหมคะ อีกหนึ่งวิธีที่หนูแนะนำนะคะ ก็คือให้เรานะคะ ลากเส้นของปุ่มตรงนี้นะคะ ขึ้นไปหากล่องนี้ได้เลย เราจะได้ไม่ต้องคัดลอกมานะคะ ก็ลากไปทั้ง2เส้นแบบนี้เลย ลากไปทั้ง2ปุ่มแบบนี้เลยนะคะ เมื่อลูกค้านะคะ เขาคอมเมนต์โพสต์นี้ของเรานะคะ เป็นตัวเซตสีชมพูนะคะ ตัวระบบนะคะ จะมีการตอบกลับคอมเมนต์ทันทีเลยนะคะ เป็นในรูปแบบข้อความตามที่เราเซตเอาไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอตอบกลับเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีถูกใจคอมเมนต์ให้ตามที่เราเปิดใช้งานนะคะ และดึงคนที่คอมเมนต์เนี่ยเข้ามาใน inbox page ให้นะคะ โดยที่จะส่งเป็นข้อความนี้ไปหาลูกค้านะคะ ก็คือสนใจรับโปรโมชั่นชุดเซตสีชมพู คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ก็จะเป็นรูปแบบปุ่มแบบนี้ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ เขาก็จะคลิกเป็นตัวปุ่มนี้เข้ามานะคะ พอคลิกเป็นปุ่มนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการตอบกลับสรุปยอดของเซตสีชมพูแบบนี้นะคะ ก็จะใช้เป็น flow เดียวกันเลยนะคะ ตรงนี้มันจะได้ไม่ดูยุ่งยากมากจนเกินไปนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการตั้งค่า chatbot แฟนเพจ Facebook ของระบบ Chatpang นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ มีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากจะสอบถามแอดมินนะคะ ว่าตรงนี้ทำยังไงตรงนู้นลากไปตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถสอบถามแอดมิน support ของ Chatpang ได้เลย ไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะ โดยคลิกไปที่ติดต่อแอดมินที่ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะคะ เขาจะมี QR code ขึ้นมาให้สแกน add LINE สอบถามกับทางแอดมินได้เลย ยังไงก็ขอให้พี่ๆได้ยอดขายกันปังๆเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ